Arena of Valor
Let us fight together!
หมีแพนด้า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 
ยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeongame ครับ และนี่คือเกม
ในอีก5
Arena of Valor
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขอเป็นไร เสมหะเยอะกระโถนไหม <coughs> แหม่กลับมาเสียงเดิมดีกว่า ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่ห่างหายจากการลงเกมไปสัก น่าจะเกือบ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เลยมั้งครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ทางผมขอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องซ่อมรถนะครับ หาทุนมาได้ก็ต้องซ่อมรถนะจ๊ะ ถึงจะว่า รถเขาจะเก่ายังไงเราก็ต้องซ่อมนะครับ เพราะว่าเขาก็อยู่กับเรามานานนะครับ ก็ นะยอมหมดตังค์นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาเล่น ROV กันนะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งโรมนะครับ หรือว่าตำแหน่ง support นะครับ เนื่องจากว่าในเกมนี้นะครับ ทุกคนนะครับต่างคนต่างเกี่ยงนะครับ ไม่มีใครอยากจะเล่น tank นะครับ support ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงละเอาอิชามา roam ดีกว่า เพราะเนื่องจากว่าน้องอิชาของเรานะครับ มีหมีแพนด้าอยู่ข้างกายนะครับ เริ่มต้นมาก็ไปละเลงอยู่เลนกลางครับ คิกซี่นะ เดี๋ยวให้อิชานะครับ มีพลังมากกว่านี้ก่อนหรือว่าเลเวลสูงๆมากกว่านี้ก่อนนะครับ อาจจะตบทีถึงกับ ร้องก็ได้ครับ ตอนนี้ก็มีคนโดนไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ หนีหมีไปเจอหมีอีกทีครับแม่ สุดยอด ซิลครับซิลก็กล้าๆกลัวๆอยู่ตอนนี้ กลับลงมาที่เลนกลางครับ ตอนนี้ Dark Slayer เกิดแล้วครับ แต่ว่านาตาย่าลงไปช่วยข้างล่างอยู่ ผมก็ต้องเคลียร์ creep กลางนะครับ งานนี้เป็นการลงแรงนะครับ ซึ่ง มีดาวเป็นเดิมพันนะครับ ก็ไม่มีใครยอมใครนะครับ แต่ทว่าทำไมไม่มีใครเล่นแท้งอะเนี่ย แม่ เอาละไม่เป็นไรครับ ลงมาช่วยมังกรกับป่าครับ โอเค ข้างบนได้ เอ้ย ฝั่งตรงข้ามได้ Dark นะครับ เราได้มังกร ตอนนี้ก็ตบอย่างเดียวครับ มีนะจะไปไหนไปไหนตบ ตบไม่ยั้ง เอาหมีกลับมาก่อนเดี๋ยวหมีตาย อีกฝ่ายก็ ส้มอยู่ครับนี่นะอุ้ยมันดึงมันดึงอุ้ยอุ้ยอย่าดึง อย่าดึง มีนะ ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย รู้ไหมว่าหมีแพนด้าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอ่ะฮะ เดี๋ยวต้องรอโมเลมเกิดนะครับ โมเรนสิโมเรนแหม ไม่ได้เจอ carry ตัวนี้นานแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใครเล่นเลย ตอนนี้นาตาย่าก็ทำการพ่นพิษไปครับ นาตาย่าไม่ได้แปรงฟันนานครับเดี๋ยวอาจจะมีการปล่อยอันติครับ แต่ว่านาตาย่าบอกว่ายังก่อนเดี๋ยวขออยู่เลนกลางก่อน เปิดศึกมหาเวทกับคิกซี่ครับผมก็ลงมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนฟัน มีนะชอบฟันเหรอ มาแล้วป่ามาช่วย แวนตายไปแล้ว งานนี้ซิลเข้ามายังไงยังไงซิลยังไงยังไงมันเนี่ย เป็นไงเจอหมีเอ้า หมีได้ไหมเอาหมีเราตายโธ่น้องหมีของเรา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับตอนนี้วิญญาณหมีกลับมาครับผมก็คิวได้1ตัวนะครับก็คิวซิลไปนะครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ได้ป่าคอยช่วยนะครับ เอาละกลับมาต่อ หมีของเราอมตะนะครับถึงตายกี่ครั้งวิญญาณก็กลับมา เกิดเป็นร่างเนื้อได้นะครับ ลงมาวิ่งมาผ่านป่ามีนะเห็นรีบจ้ำเลยครับ มีแค่กระโดดไปขู่ครับงานนี้มีนะดึงแวนอยู่พุ่มข้างล่างกดอันตีไปหมีตบหมีตบ <laughs> อ้าว โดนหมีตบดังฉาดครับมีนะลงไปกองครับแวนเป็นยังไงแวนเป็นยังไง แวนจะเอาคิวให้ได้ครับพิกซี่ครับ ไม่ไหวไม่ไหว ขอกลับก่อน นาตาย่าเดสมอเล่ไปแล้วครับพร้อมกับโมเรนครับ
A blue team tower has been destroyed.
วิ่งไปต่อ เมื่อเติมเลือดเต็มแล้วนะครับก็ต้อง กลับมาที่เลนเดิมครับ มาสำรวจป่านะครับไม่มีใครเอามา มาเอาแดงนะครับ ไงมีนะถือเคียวเราจะหมีตบเข้าไป เจอพลังหมี มีนะบอกไม่กลัวไม่กลัวก็ตบฮะเจอพลังหมีพร้อมกับพลังนาตาย่าเอาแล้วครับนาตาย่าเปิดอันติครับบอกว่าไม่ได้แปรงฟันมานานครับ ตอนนี้มีนะโดนตบอีกแล้วครับ เป็นไงล่ะเจอพลังหมีเข้าให้ตายไป2ตาแล้วนะมีนะ งานนี้คิกซี่บอกทำอะไรไม่ถูกครับ เจอหมีเพนด้าของเราเข้าไป ตบป้อมไปหนึ่งที ซิลอยู่ด้านล่างซิลอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ป่าเหมือนสังเกตเห็นซิลแล้วนะครับ งานนี้เข้าไปเลย เอ้าไม่โอ้ยพลาด เอาละอุ้ยใช้ติฟิกเกอร์ออกมาเนี่ยแหละเจอเรียบร้อย ป่าก็โซฟได้พอดีครับ งานนี้ อุ้ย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 โดนยกโดนยกไม่ไหวไม่ไหวหนีก่อน หมีเข้ามารับคอครับ อ้าว ไม่ใช่หมีเข้ามารับคอ ป่าเข้ามารับคอครับ งานนี้โมเลนล่อมีนะลงไปด้านล่าง จะรอดไม่รอด ยังรอดอยู่นะครับ ถึงขาจะสั้นก็วิ่งสุดใจนะครับโมเลน นี่นะครับชมรมคนแคะนะครับ ไปบูลลี่โมเลนได้ไงเนี่ยแม่ดูซินิสัย <laughs> ตอนนี้ก็ใช้เวลาฟาร์มเก็บไปเรื่อยๆนะครับโมเลน แต่โรมอย่างเราก็ ต้องมีทักษะอยู่หน่อยนะครับไม่งั้นก็ ทีมจะแพ้นะครับ ตอนนี้มีนะเข้ามาครับก็เจอหมีตบเข้าไป โดนตบโดนตบไม่รอดอะไม่รอด นี่ให้แวนโดนไปแล้วหนึ่ง ซิลเข้ามาครับมันไส้อิชาเหลือเกินซิลบอกขอหน่อย โดนไปอีกหัว เอ้า ตาชิลงไปกองได้ไงอะ โดนหมีตบ เจอพลังหมีเข้าไป มีนะเข้ามา มีนะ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 ก็เจอมีนะสิมีนะมีนะเจอพลังหมีเข้าไป มีนะบอกว่ากลิ่นหมีแรงมากครับ
ออกไปแล้ว
สงสัยหมีตัวนี้ไม่ได้อาบน้ำแน่นอน มีนะถึงกับถอยนะครับเจอพลังพี่หมีเข้าไป ตอนนี้โรมอย่างเรานะครับก็ คิวได้ 5-1 แล้วนะครับ ก็ทำไงได้เนาะ โมเลนก็เกิดช้านะครับแล้วก็ไม่มีใครอยากเล่นแท้งด้วยก็ ต้องทำใจนะครับ งานนี้ตอนแรกว่าจะเอาอิชามาประชดทีมนะครับแต่ว่า ดูเหมือนว่าเล่นไปเล่นมาอิชาเราจะเกิดแล้วนะครับ ตอนนี้เคลียร์คลิปบนก่อน โมเรนดูถ้าจะเกิดยากนะครับถ้าเราไม่เอาโมเรนเข้าป่านะครับ เพราะว่า skill ของโมเรนต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ งานนี้โมเรนไปเคลียร์ล่างนะครับ โมเรนไม่เกิดไม่เป็นไร หมีเราก็ทำหน้าที่แทนครับมีนะเข้ามาอีกครับ นี่เจอพลัง บอกนาตาย่าถอยก่อนอู้นาตาย่าซัดไปแล้วครับ นาตาย่าบอกไม่ถอยครับ ต้องปล่อยพลังขึ้นเต่าเข้าไป งานนี้ตาชิโดนพี่หมีแล้วครับ โดนไปครึ่งหลอด ไปครึ่งหลอด นาตาย่าเรียบร้อยครับ อ้าว แต่พลังหมีเราได้ครับ งานนี้หมีแพนด้า หมีแพนด้าหมีแพนด้า ตอนนี้ป้อมบนก็เป็นของเราครับ เจอ skill slow อีกแล้ว ตรงนี้ผมอยากจะให้ skill slow เอาออกจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่า มันทำให้เหมือนกับว่าเกมเรามัน หงุดหงิดนะครับบางที ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเขาน่าจะคิดตัวระบบนี้เข้ามานะครับทำให้ creep slow ช่วงตีป้อมนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ เกมของเรามันช้านะครับบางทีเกมเราจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับต้องมาเจอ creep slow อีกก็บางทีก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบ่นเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ป้อมเราได้เปรียบครับ ผมก็เดินเข้าไปล่อซิลครับ หมีรับพอครับตอนนี้กดเรียกพี่หมีมา พี่หมีหลบได้ครับเพราะว่าคิกซี่กดวืดนะครับ เจอตบเข้าไปเจอตบสวนพี่หมีกลับมา โอ้ยพี่หมีวิ่งมาอย่างไวครับก็รอดนะครับ ตอนนี้มีแพนด้าของเราไปล่อเคียวของ มีนะครับ โดนไปได้เรียบร้อย รีเจเนอรี่เลยครับพี่หมี เป็นไงโดนป่าเข้าไปอีกที งานนี้อีกทีไม่เกิดแล้วครับ แวนเจอหมีตบครับ ผมก็ได้เอสมาเรียบร้อยนะครับ เอส งานนี้ขอกลับบ้านเอาเลือดก่อนครับ
Has been destroyed.
ดูเหมือนว่าทาง4คนจะใจร้อนครับ ขอปิดเกมเลยแล้วกัน ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ แหม ถึงคลิปจะสโลว์ช่วงตีป้อมบนก็ไม่เป็นไร งานนี้ขอแค่ชนะก็พอ โอ้ย เดี๋ยวคลิปเกมที่เหลือผมขอเวลาหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งจริงๆนะครับ ถ้าจัดการรถมอเตอร์ไซคันใหญ่ของผมซ่อมเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาอัดเกมให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ ขอติดไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ช่วยอดใจรอหน่อยนะครับ สำหรับตอนนี้ leeongame ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย